เอ้ย โอ้ยเฮ้ยน้องน้อง โอ้ยโอ้ย นี่นะครับ
หลังๆไม่ต้องเกรงใจแบบว่าแบบ ทำไมอะชอบมาทำรังแกเนี่ยเราก็จับเลยเข้าใจปะ มองหน้าไว้มองหน้าไว้มองหน้ากูไว้กลัวอะไรวะไม่กลัวหรอก
เอา หนักๆแรงๆแรงๆ
หนัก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 นะ
โอเค มากับพี่แต่ไม่ยอมเจอคนตัวใหญ่เอาเร็วเร็วเลยรู้เคยต่อยแล้วรอบนี้น้องเอาจริง
ต่อยกันแล้ว รอบนี้น้องจะมาย้ำแค้น
นี่ครับ Mr. Fight นะครับ
ครับผมต่อยกับเด็กครับ
วันนี้ไม่มีกรรมการครับเพราะรู้มือกันอยู่เคยต่อยกันมาแล้วนะครับ
ชื่ออะไรครับ ชื่อที
น้องที เดี๋ยวตัด เขาเรียกอะไร insert รอบคลิปเก่า
เล่นให้ได้ยก เล่นได้เอ้ย
โลกใครครับโลกใคร โลกไม่จะไปอ่ะ
เย้
เย้เย้
เอ้ยเนี่ย insert คลิปเก่า
ดูข้างล่างนี้โอเค
ดูใต้ลิงดูใต้ลิง
มาดูว่าตอนนี้น้องพัฒนาไปแค่ไหนแล้วผ่านปีหนึ่งแล้วนะครับผมหลังจากปีที่แล้วเรื่องลงกับน้องไปนะครับ
ปีหนึ่ง
ปีที่แล้วบอกอายุ13ปีนี้14ใช่ปะต้องพัฒนาขึ้น
เคยแอบดูอยู่แอบต่อยเพื่อนอยู่นะ
ได้ตัวตึงประจำโรงเรียน มา3 นาที
3 นาทีเต็มตัวเต็มตัวก่อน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  เริ่ม เอ้ยดูโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยเฮ้ยน้องน้อง โอ้ย เฮ้ยน้องน้องน้องพี่เด็ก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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดราม่าแล้วโดนแล้วโดนแล้วนี่ครับพี่ตะไฟครับ
ชื่ออะไร โอเค
โอเค เบาหน่อยเบาหน่อยพี่ เบาหน่อยเบาหน่อย น้องต่อยแรงๆเลยน้อง ต่อยแรงเลยต่อยแรงเลย เอ้ยเหมือน
คือไม่ให้ค่าขนม
โอ้ยโอ้ย
ต้องหมัดว่ะขอจังๆต้องหมัดว่ะ
1 นาทีผ่าน
ดูนะแล้ว
อีก2 นาทีอีก2 นาที เฮ้ยน้องน้องน้องพี่เด็ก เฮ้ย
ต้องหมัดว่ะขอต้องหมัดว่ะ
โชว์พี่หน่อยหมัดหนึ่งเร็วเร็วเร็วตรงไปคางเร็ว ต่อยต่ำน้องต่อยต่ำต่อยหน้าอกต่อยหน้าอกเล็งหน้าอกเล็งหน้าอก เล็งหน้าอกน้องเล็งหน้าอกนั่นแหละนั่นแหละเล็งหน้าอก นั่นแหละเล็งหน้าอก ไม่ต้องเล็ง นั่นแหละต่อยต่ำต่อยต่ำต่อยต่ำเชื่อพี่เชื่อพี่เชื่อพี่น้อง2,000อีกนาทีหนึ่งอีกนาทีหนึ่งเฮ้ย
ไป กำลังได้น้อง
โอ้ย โอ้ย
What's your name? ไหวอะไรชื่ออะไรโอเค
มันบอกว่า I am fine ดี หาเลยนะ โอ้ยโอ้ยเร็ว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 30 วิ30 วิ เร็ว30 วิ30 วิ มีผวา เบรก เบรก20 วิ20 วิ20 วิ โอ้ โอ้
ไหม
ตบเด็ก Mr. Fight ชอบ
พี่เอายังไม่ได้ถามเลยโอเควัก
<laughs> ยังไม่ได้ถาม หมดเวลา เก่งมากเก่งมากเก่งมากชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ทีครับ
ทีอยู่ปไหนปไหนมไหนมไหนมสองมสองมสอง
ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะ
ตบ Mr. Fight โดนเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียนไหน
น้องพัฒนาขึ้นเยอะครับ ก็ ต้องเล่นแรงให้น้องพัฒนาบ้างนะครับผม
คุณตั้งแต่ได้แชมป์ไอดอลไฟมาคุณก็ตบเด็กใหญ่เลยนะครับ
สุดยอดสุดยอดนะ
มันเก่งถ้าอยู่ด้วยกันไม่ถ้าอยู่ด้วยกันสู้ไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อน
โอเคเก่งจริงครับเก่งจริงเก่งจริงเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่ได้เก่งแค่ฝีมือเก่งที่ใจด้วยสุดยอด
ชื่ออะไรชื่ออะไร โอเคจำได้จำได้ เสื้อ Mr. Fight ครับรับไปครับ
มือสมอบ
รับไปรับไป
ไม่ต้องไปครับ
มึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
มิสเตอร์โบ
มึงเอามาจากไหนโอเคให้น้องไว้นะครับตัวหนึ่งโอเคครับน้องเขาเก่ง